รู้แจ้งโลกปลดโศกทุกสิ้น ฝึกศีลธรรมจนเป็นอาจิน ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
สสสาสาธุครับญาติธรรมเป็นที่รักยิ่งครับ ผมไม่ได้กลัวความสูงหรอกครับ ผมผมกลัวบันได กลัวบันไดมันจะหัก จะบ้าแล้วไงให้มาเปิดก็สูงเชียว สาธุญาติธรรมมันเป็นที่รักยิ่งนะครับผมนี่คือเพจน้องใหม่ไฟแรงคนติดตามทั้งหมดสิบหกคนแล้วนะครับเพจหลวงตาสินสังกะลีษีนะครับวันนี้นะครับคลิปนี้เราจะพาท่านไป พบกับพระรูปหนึ่งในวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์จะเป็นใครนั้นนะครับผมจะพาท่านไปพบกับ ครูบาท่านนี้ครับ อ้อขอบคุณนะครับบอลเชิญยิ้มบ๊อบบี้สามบาทห้าสิบ ที่ร้องเพลงเพราะเพราะถวายองค์หลวงตาสินทรัพย์จรณะธรรมโมขอบคุณอย่างสูงเลยทีเดียวและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมติดตาม กดติดตามเพจหลวงตาสินสังกะลีษีด้วยนะครับขอบคุณอย่างสูงครับไปเดี๋ยวเราไปพบกับครูบาท่านนี้ เอิร์ธเตรียมกุญแจรถเลย
กุญแจรถมอไซค์นะครับ
อย่ามาตลก รถเก๋งนี่แหละวันนี้เราจะนั่งรถเก๋งเพราะว่า ครูบาที่เราจะไปสัมภาษณ์เนี่ยนู่นอยู่สุดสยามติดขอบชายแดนวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะจะบอกให้เดินไปขาลากเลยนะไปไปรถกัน
เผยแผ่ธรรมชี้นำชีวิต
รถเก๋งไม่รถมอเตอร์ไซค์
ด้วยเมตตา
ครูบาโชคใช่ไหมครับชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อจริงชื่อโชคชัย นามสกุลมีชัย
โอ้โหโชคชัยนะคุณมีชัย ผมได้ข่าวมาไม่ใช่ได้ข่าวเห็นเลยตั้งแต่รุ่นที่กระลอกไอ้หน่อยมาใช่ไหม ที่ว่านั่งเครื่องบินมาด้วยกันเลยใช่ไหมครับ
วันนั้นไปเจอโยมหน่อยกับโยมเชษฐ์
ยมเชษ
เชิญยิ้มอยู่ที่สนามบินดอนเมือง
สนามบิน มีพี่โทแลด้วย
แต่โซและไม่เจอโซและมาเจอทีหลังมาเจอที่วัดแล้ว
อ๋อ อ๋อเจอที่วัดเจอ โยมหน่อยโยมเชษ
ใช่
ที่สนามบินดอนเมืองตอนนั้นครูบาโชคจะไปไหน
จะไปต่างประเทศจะไปพม่า
อ๋อที่ว่าได้ข่าวมีธุรกิจอยู่ที่นั่น
ก็มีธุรกิจเล็กๆอยู่ที่นั่น
ครับ พอมารู้ว่าที่แรกจะตีตั๋วไปภาคเหนือถูกไหมผมพูดถูกไหม
ตีเรียบร้อยละ
ตีเรียบร้อยแล้วเราไปเห็นไอ้เช่หน่อย มาที่วัดป่าบรรทัดอินทร์
ใช่
ทิ้งตั๋วนั่นเลย
ก็ ใจวันนั้น คือใจจริงๆอยากจะมาหาหลวงตาอยู่แล้ว
อืม
ปกติจะ การเดินทางทุกอย่างจะจะเตรียมตัวไป เตรียมตัวล่วงหน้าตลอด แต่วันนั้นก็ไม่ได้เตรียมตัวนะรู้สึกว่าปกติจะนั่งเครื่องจากบุรีรัมย์ไปดอนเมือง
ครับ
แล้วก็จะต่อดอกจากดอนเมืองไปเชียงราย
อืม
ก็จองตั๋วไว้เรียบร้อยวันนั้นคิดว่าตื่นทันก็อย่าไปถ้าตื่นไม่ทันก็ไม่ไป
จะไปเชียงราย
จะไปเชียงราย
ครับแล้วนึกไงมาวัดป่าปน้ำอิน
ก็ไปเจอนั่นแหละไปเจอโยมหน่อยเชิญยิ้มกับเชษเชิญยิ้ม
ครับครับ แล้ว
ไปเจอที่แรกก็ปกติถ้าถ้า ถ้าไปสนามบินแล้วจะเข้าไปในเกตเลย เข้าไปนั่งรอในในเกต
ออกไปนั่งรอแต่วันนั้นบังเอิญ
นางเอิญออกไปสูบบุหรี่
<laughs>
ไปเจอหน่อยหน่อยเชิญยิ้ม
ไปเจอ อ๋อ
แล้วใส่เสื้อพอเจอครั้งแรกไม่เคยเจอแกตัวจริงหรอก
ครับครับ
แล้วใส่เจอใส่เสื้อเนี่ยพระสิ้นคิด
ครับ
ก็เลยถามสอบถาม จะไปไหน
อืมอืม
เขาบอกว่าจะไปวัดหลวงตา
วัดป่าปน้ำพระอินทร์
ใช่ก็
ครับ
ก็เลย ขอมาด้วย
ช่วงนั้น ครูบาโชคยังเป็นฆราวาสอยู่เนาะ
จะเป็นฆราวาส
ยังไม่ได้บวชขอมาด้วยทั้งทั้งที่ไม่รู้จักมักจีกันเลย
แต่ ไม่รู้จัก
ใจง่ายมาก
อืม
<laughs> แล้วอยู่ๆก็ ทิ้งตั๋วเชียงรายแล้วก็ มาอุบลเลย ไม่หรือหรือยังหรือยังไงกันหรือคุยกันก่อน
หาหาตั๋วก่อนแต่หาตั๋วที่ดอนเมืองก่อน
บอกว่าจะมีเปล่า ก็อยากมาด้วยใช่ไหม
สรุป ใช่
โอ้โห
ก็ใจก็กระวนกระวายอยากมาอยู่แล้วอยากมาอยากมาหากราบหลวงตา ตอนนั้นมันคือ เหมือนมันอยู่ทางโลกไม่ได้ มันอยู่กับโลกไม่ได้
อืม ครับ จะติดตามทุกท่านทุกท่านนะจริงๆแล้วผมอ่ะ จะมาถ่ายครูบาโย่งพอดีมาเจอครูบาโชคซึ่ง ผมเคยเจอเขาตอนที่เจอครูบาตอนที่ยังไม่ได้บวช แล้วก็ตั้งแต่บวชแล้วก็ไม่เคยมานั่งมาสัมผัสคำพูดอะไรกันเลยเพียงแต่ตอนบิณฑบาตยิ้มๆให้กันแล้วก็ไม่เคยมานั่งสัมพงสัมภาษณ์แล้วผมก็ไม่ได้มาคลุกคลีอะไรกับครูบาโชคเลยนะ เพียงแต่เป็นพระในวัดก็เราก็แบบนี้ครับผมก็อยู่ส่วนผมพระก็อยู่ส่วนพระจริงๆแล้วจะเจอกันแค่ตอนเช้าก่อนเอ่อฉันพระทหารเช้าแล้วก็บิณฑบาต แล้วนอกนั้นก็ต่างคนต่างก็ปฏิบัติภาวนาก็เนี่ยสภาพที่มาเห็นอันนี้ผมไม่ได้นัดมงนัดหมายอะไรเลยนะแต่ตั้งใจจะมาหาครูบาโย่งจะมาดูว่าครูบาโย่งคุมพระใหม่แบบไหนแล้วก็ก่อนที่จะอุปสมบท นาคจะต้องขานนาคแบบไหนยังไงไงผมกะสัมภาษณ์ ครูบาโย่งนะแต่คราวนี้พลาดแล้วล่ะ มันไม่มีอะไรบังเอิญแล้วมาเจอครูบาโชคซึ่งท่านได้บวชตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับ
สิบเก้าสิบเก้า
สิบเก้าเดือนพฤษภาเนาะ
พฤษภา
ครับครับครับ คือครูบาโชคเนี่ย ทุกวันนี้ยังคุยอยู่ไหมฮะ อดีตภรรยา
อ๋อ คือเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จะมาบวชนี่คือรู้สึกว่าจะ reset ตัวเองคือ คือ reset ตัวเองประมาณ สามสี่ ปีแล้ว
ครับ
ภรรยานี่ก็คือ ก็เคยมีนะ
ครับ
ครับเคยมีแต่ก็ได้เลิกลากันไปหมดแล้ว
อ๋อเลิก
ใช่
แล้วที่ที่ว่าขว้างโทรศัพท์ทิ้งน่ะมันคืออะใครอะครับ
ไอ้ขว้างโทรศัพท์นี่ไม่ไม่ไม่น่าจะเคยเล่าให้ใครฟัง
อ้าวไม่ใช่เหรอที่ว่าที่ว่าจะจะบวชแล้วแล้วมีคนโทรมาแล้วแล้วครูบา
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่านั่นแหละ
วันนั้นมีมีมี ก็
อ๋อแต่ไม่ใช่แฟน
เออก็น่าจะเป็นแฟนนั่นแหละโทรมา
อืม
ปกติก็ไม่เคยโทร
อ่าอ่าอ่า
พอเราจะบวชจริงก็เหมือน เหมือนมารุมเร้าเหมือนมีมารมาผจญไม่ให้เรา
มัน ใช่
ได้บวชอะไรประมาณนั้น
ครับ อืม
แต่เราก็สู้มาจนได้บวช
คือสละเลยเนาะคือตั้งใจมาวัดป่าพระน้ำอินแล้วก็ตั้งใจจะบวช แล้วอยู่ๆเป็นนาคใช่ไหมครับตอนนั้น
ครั้งแรกก็ เล่าเล่าเล่าถึงเป็นไล่ไปจองตั๋วเครื่องบินก่อน
อ่าอ่าอ่า
ที่ดอนเมืองนี่หมดแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีละ
ก็เลยโทรบอกน้องลูกน้องน้องชาย
ครับ
บอกว่าเต้ย หาตั๋วเครื่องบินที่สุวรรณภูมิให้หน่อย เท่าไหร่ก็ได้
อืมอืม
ขอให้ได้ไปวันนี้
อืมณตอนนั้นน่ะ
นะตอนนั้นแล้ว
เพราะว่าไอ้หน่อยไอ้หน่อยมาเชษมาใช่ไหมครับอ่าอ่า
ใช่
แล้วยังไงต่อ
ก็เลย สละตัดสินใจทิ้งตั๋วเครื่องบินไปเชียงรายทิ้งเลยจองไว้ละทิ้งเลย
ครับ
ก็ไปเรียกแท็กซี่ที่จะไป
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิทั้งๆที่ยังไม่รู้ว่า
ครับ
ลูกน้องจองตั๋วเครื่องบินให้ยัง
ใจมันรุ่มร้อนเนาะโอ้มันเหมือนแบบเสแสร้งไงนะแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะ
ใช่มันรุ่มร้อน อืม แต่สุดท้ายก็ ขึ้นแท็กซี่มาแท็กซี่ก็มา หม้อน้ำเดือด กลางกลางทาง
กลางทาง
ใช่
เอาทำไงอ่ะ
ก็แล้วก็คิดว่าถ้าบุญเราถึงหลวงพ่อถึงหลวงตา
น้ำตา
คงได้มาแล้วก็เหมือนใจเย็นบอกว่า จะได้ไปก็ได้ไปทุกอย่างมันไม่มีเรื่องบังเอิญ
ครับ
ก็เลยทำใจ
อืม
เสร็จแล้วรถก็ เติมน้ำเสร็จก็ไปใต้ต่อ
ออกไปอ๋อแต่หม้อน้ำมันเดือดมันแห้งอะเนาะ
ใช่
แท็กซี่คงจะเก่า
เสร็จแล้วลูกน้องก็โทรมาพอดีพี่บอกไม่ต้องรีบหรอกตั๋วได้สี่โมง
ช่วงนั้นกี่โมงครับประมาณ
ตอนนั้นประมาณบ่ายสอง
โอ้สบายสองชั่วโมงเพราะสุวรรณภูมิ
ก็
สี่โมงกว่าจะเดินโอ้ยกว่าจะออกกว่าจะอะไรดีเลย
ก็เลยบอกแท็กซี่ไม่รีบหรอก
ครับครับไม่รีบ
แล้วก็มา ถึงสุวรรณภูมิได้ไปเช็คอินแล้วก็ก็ยังไม่สบายใจว่าที่จะได้มาวัดอยู่
เพราะอะไรครับ
ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงหลวงตา
อ๋อหมอไม่สบายใจ
ยังไม่ถึงยังกระวนกระวายอยู่
ผมก็วายอยากจะมาให้ถึงอะเนาะ
พอขึ้นเครื่องบินเสร็จก็ยังกระวนกระวายว่ายังมาไม่ถึง พอลงสนามบินที่
อุบล
อุบลก็คิดกระวนกระวายยังไม่ถึง
ครับ
จนได้นั่งรถมาจากสนามบินจนมากราบหลวงตาแล้วถึงรู้ว่าถึงหลวงตาแน่นอน
อ๋อคือใจเรามุ่งอะเนาะ
ใช่
ใจเรามุ่งคือเด็ดเดี่ยวห้าวหาญมากที่ว่า กูต้องไปเจอหลวงตาอย่างไงก็
เหมือนเหมือนฟังเพลงโยมพี่ชูศรี
ครับว่าไงอ่ะเคไมล์โชว์นะ
เข็มไมรถโชว์แปดร้อยกิโลมุ่งหน้าเลย
แหม นั่นนั่นนั่นเพลงนี้หลวงเสนาท่านเป็นคนแต่ง แล้วตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ ขอโอกาสครับครูบาครับ จิตใจเป็นไงบ้างจากเจอหลวงตาแล้ว
เห็นตัวเองนะ
เออเห็นตัวเองมากขึ้นนะ แล้วก็ ก่อนที่บวชนี้ก็ต้องอยู่วัดประมาณกี่วันนะครับ
จะมามาวัดวันที่แปด พฤษภา
อ๋อวันเอ้าวันเดียวเลยเหรอบวชเลยเหรอ
แล้วก็มาบวชวันที่สิบเก้า
อ๋อสิบเก้าโอ้โทษโทษผมนึกนึกว่าเก้า แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าโอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดวันเนาะ
ใช่
เตรียมตัวเนาะ
ใช่
ช่วงนั้นโกนหัวยังครับ
ช่วงนั้นโกนหัวอย่าง เอ่อโกนละบวชละ
โกนเนาะอาจจะอาจจะโกนวันที่สิบสิบเอ็ดเนาะประมาณนั้นครับครับโกนหัวแล้วก็ต้องฝึกท่องขานนาค
ประมาณนั้น ใช่
แล้วก็มาอยู่กับครูบาโย่งอยู่เอ่อโซนตรงนี้
ใช่
ครับ
เป็นความโชคดีอย่างที่ได้มาพบพระอาจารย์ยง
ครับครับ
แล้วก็ได้มาพบหลวงตา
ครับ พระที่นี่ ผมจะพูดไงเดีย ที่ข่าวข่าวมาเงี้ยอันนี้ผมไม่อยากจะไปเอาเรื่องให้ลกลกส่วนประสาทของครูบา เห็นเห็นแล้วเป็นไงมีความรู้สึกเป็นไงบ้างมันข่าวที่รู้ข่าวบ้างไหมครับที่ว่า
ก็ก็ดูเหมือนกันก็ก็ดูมั่ง
ก็ดู ดูในโทรศัพท์นะ
ใช่ก็บางบางครั้งมันก็มีเหตุมีปัจจัยแหละในในในความคิดของผมอาตมานะ
ครับ
บางทีเราก็มองข้อดีทุกอย่างมันพระอาจารย์สอนเหมือนอย่างพระอาจารย์ยงสอนหลวงตาสอน
ครับ
ทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียแล้วก็มองข้อดี
โทรศัพท์อะเนาะ ครับ แล้วมีความรู้ความรู้สึกครูบาโยงเป็นไงบ้างครับ ที่มันมีข่าวแบบนี้
คือ ยังไงก็เป็นพระอาจารย์
เนาะ นี่ฮะ พระทุกรูป พระทุกองค์ ไม่ต้องเป็นครูบาครูบาฉายไม่ต้องเป็นครูบาทุยไม่ต้องเป็นครูบาโยงไม่ต้องเป็นแม่ชีเจิ้นไม่ต้องเป็นครูบาดลไม่ต้องเป็นครูบาสิทธิ์หรอกพระทุกรูปจะเป็นแบบนี้หมดทุกองค์อันนี้ไม่ได้เสแสร้งนะ
ใช่
คือพระวัดป่าบรรณมิอินทร์เนี่ยตอนนี้สองร้อยรูปแล้ววันที่เท่าไหร่นะที่จะจะบวชอีกจำรู้จักรู้ไหมครับสิบเอ็ดเปล่าครับ
น่าจะสิบเอ็ด
สิบเอ็ดบวชอีกกี่รูปครับ
น่าจะแปดรูปด้วย
แปดรูปสิบเอ็ดตอนนี้สองร้อยสิบแล้วถ้าเกิดอีกแปดก็เป็นสองร้อยสิบแปดเนาะ แล้วก็ตอนนี้ครูบาโชคมีกุฏยัง
อ๋อมีแหละ
อ๋อโหสองเดือนกว่าน่าจะมีกุฏแล้วเพราะที่นี่เพราะว่าที่นี่เรา จะสร้างกุฏกันเอ่อ อาทิตย์หนึ่งกี่หลังนะผมนี่รู้ตาเจ็ดสี่ยี่แปดเจ็ดเจ็ดหลังมั้ง เจ็ดสี่ยี่แปดน่าจะเดือนเดือนเดือนละยี่สิบยี่สิบกว่าหลังต้องทำให้ได้แล้วก็ต้อง จ้างช่างด้วยจ้างฆราวาสด้วยแล้วก็ พระที่วัดป่าบรรณพระอินทร์ท่านก็ทำด้วยช่วยกันแล้วก็ได้ไม้ไม้ฝาเชอร่าบริษัทห้าห่วงทนหายห่วงได้ได้อุปถัมภ์ เลยมันก็ ผ่อนจากหนักเป็นเบาเบาหลุดพ้นก็ไม่ต้องไปซื้อไม้ ไม่ต้องไปซื้อกระบงกระเบื้องอะไรมากมายหลังคงหลังคาเนาะก็หลวงตาอย่างเดียวคือเหล็ก เหล็กปูน ดิน ดินทราย นี่แหละ หินปูนดินทรายเหล็กนี่แหละหลวงตาต้องต้องต้องใช้ปัจจัยนี่แหละครับที่ผมถึงบอกบุญหลวงตาก็ไม่ได้สนใจหรอก ใครจะทำก็ทำไม่ทำกูไม่ไปร้องขอหรอก แต่หลวงตาจะพูดตลอดเวลาว่าการทำบุญอย่างโง่อย่าเมาบุญ นะครับทำอ่ะ ทำบุญน่ะไม่ใช่สักแต่ทำ อันนี้หลวงตาก็ไม่ได้พูดว่าต้องมาทำกับกูนะ บางคนทำไปทุกวัดไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยบางทีมันก็ไม่ได้ผลไม่ได้บุญน่ะ ทุกอย่างมันต้อง ไม่รู้สิผมก็อธิบายไม่ถูกธรรมะผมไม่ค่อยเก่ง แล้วก็เหมือนหลวงตาพูดอย่าไปติดดีมากแล้ว ที่ผมพูดหลายๆครั้งติดดีทีแรกผมก็ไม่เข้าใจพอมาเจอหลวงตาเออผมก็รู้ว่าเออการติดดีเป็นยังไงอ๋ออย่างนี้นี่เองคือคนจะประชดชีวิตไงเหมือนผมเมื่อก่อนเนี่ยทำไมกูทำดีแล้วกูไม่ได้ดีวะ ประชดชีวิตไงในเมื่อกูทำดีไม่ได้ดีกูก็ทำชั่วมันซะอย่างนั้นแหละเนี่ยความคิดของผมเดิมๆเมื่อก่อนมันไม่มีสติ ไม่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนสั่งมันก็กลายเป็นสติแบบอ่อนๆเหมือนปัญญาอ่อนนั่นแหละ สติไม่แข็ง การที่ติดดีก็คือ ความดีแบบไปไปไปเพื่อทำเพื่อให้คนมามาชมฮะ นี่ครับติด โลกคฤหัสถ์เขาจะเป็นอย่างนี้ติดดีเพื่อทำความดีให้คนอื่นมาชมว่ากูดีแต่จริงๆแล้วไม่ต้องหรอก มันไม่เกี่ยวหรอกผีสางนางไม้ ใครไม่เห็นผีสางนางไม้เห็นไม่เกี่ยวหรอก จริงเรื่องจริงมันคืออย่างนี้การทำดีคนอื่นไม่เห็นแต่ดีมันก็ไม่ได้ไปไหนความดีมันก็อยู่กับตัวเองนี่แหละ แม้กระทั่งตัวเองตายไปความดีมันก็ยังมีบอก หลายยุคหลายสมัยเลยนี่แหละครับ แล้วครูบาโชคขอโอกาสครับ จะจะบวช กี่พรรษาหรือว่ายังไงอยากสึกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็เนี่ยก็นั่งดูใจตัวเองทุกวัน
อ๋อ
อยู่ไปเรื่อย
ดีครับสาธุครับ อยู่ไปเรื่อยๆ ก็เหมือนแม่ชีผมแม่ชีปอ ครูบาครูบาโชคก็รู้ใช่ไหมครับ
ๆอ๋อรู้เห็น
ครับ แม่ชีปอผมก็ คือ เขาก็เป็นทุกข์ของเขาผมก็เป็นทุกข์ของผมคือต่างคนต่างทุกข์แต่คราวนี้มาอยู่ตรงนี้มัน เหมือนที่หลวงตาบอกถ้าเกิดเราไม่คิด มันก็ไม่ทุกข์ คิดมากก็ทุกข์มากคิดน้อยก็ทุกข์น้อย จริงๆอยู่ตรงนี้มันมันไม่ส่งใจออกนอกมันก็ไม่ไม่ไม่คิดไม่ทุกข์ ผมก็จะบอกแม่ชีปอตลอดเวลาว่าให้ปฏิบัติมากๆแล้วก็ ดูตัวเองแล้วก็ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องโลกข้างนอกอะไรมันจะเกิดก็ช่างมันปล่อยมันถือว่าเป็นเป็นกรรม กรรมอะยังไง มันคือการกระทำอยู่แล้ว มันหนีไม่พ้นหรอกกรรมอะ มันจะมาตอนไหนเท่านั้นเอง ใช่ไหมครับ
อืมใช่หลวงตาอืม
มันรอเราอยู่แล้วแหละมันหลีกเลี่ยงไม่พ้นหรอก กรรมชั่วกรรมดีอ่ะกรรมดีดีกรรมชั่วชั่วเมื่อก่อนผมไม่ได้คิดแบบนี้หรอก พอมาอยู่ตรงนี้เออมันก็ เปลี่ยนความคิดได้เข้าใจได้
อืม เหมือนกันครับมันก็เปลี่ยนความคิดเรา
ครับ
จากเมื่อก่อนเคยเป็นคนกินเหล้า
อืม
ทุกวันอะกินทุกวัน วันไหน
คนมีตังค์ด้วยไง
วันไหน วันไหนไม่กินนี่ คือเราอาศัย
<laughs> มันชินชินใช่ไหมครับครูบา
เอ่อ เอออาศัยดับความเครียดด้วยการกินเหล้า
ใช่ใช่ใช่มันจะคิดอย่างนั้น
เราเราเราพึ่งผิด
ใช่ครับ
เราหาที่พึ่งผิดพอได้มาฟังหลวงตาจริงๆแล้วก็ วันนั้นนั้นก็เลิกเหล้ามาประมาณสองสามอาทิตย์นะมันก็มันก็ไม่กินมันก็มันก็อยู่ได้มันก็ไม่ตาย
ไม่เห็นตายเลย
อืม
ไม่อยากด้วย คนมันไปคิดอย่างเงี้ยมามาครับครูบา คือคนมันติดเหล้าอ่ะมันคิดตัวเองว่ามันเลิกแล้วมันก็ตาย
เมื่อก่อนคิดเคยคิดว่ามันคือ มันทำเป็นกิจวัตรไงมันทำอะไรมัน
ความเคยชินนะครับ
ใช่มันทำไปทำมามันก็เลยเกินความเคยชิน แต่จริงๆตัดตัดเลยนะ
หลังจากวันนั้นวันนี้ ใจก็เริ่ม ครูบาโชคเริ่ม ดีขึ้น
ดีขึ้นบางวันก็เห็นสุขบางวันก็เห็นทุกข์บางวันก็ทุกข์มากบางวันก็ทุกข์น้อยบางวันก็สุขมากก็สุขน้อย แต่ก็รู้ว่ามันสุขรู้ว่ามันทุกข์อยู่
เอ้า ครับ ครูบาโชคมีตังค์อยู่แล้วทำไมต้องมาบวชไม่ไม่หาความสุขตรงนั้นนะครับ
คือครั้งแรกก็คือ มันเจอคำครูบาชายพูด ไปกราบหลวงตาอยู่ที่หนองจอก จริงๆเราเป็นคำที่เราพูดกับลูกน้องตลอดว่าเราเป็น นักสำรวจทองคำ เราเป็นนักสำรวจ
สำรวจทองคำ
ใช่
ครับ
ทีนี้ก็เหมือนคำเคยบอกลูกน้องว่า ให้เรียนเอาหน่อยถ้ากูตายไปอ่ะพวกมึงอ่ะจะไม่รู้วิชา
อืม
ถ้าพรุ่งนี้กูนอนไม่ตื่นล่ะพวกมึงจะรู้ไหม
อืม
อืม ก็เป็นคำคำลำเดิมอ่ะ ครูบาชัยบอกมาบวชเถอะ ผมก็บอกว่าอีกห้าปีผมจะไปบวช แกก็เลยพูดคำนี้แหละแล้วพรุ่งนี้เจ้านอนตายเจ้าจะได้มาบวช คำเดียวนั่นแหละ
อืม อืม
คำเดียวมันคำของเราด้วย
คำเดียว โอ้เป็นที่ครูบาโชคเคยพูดกับลูกน้อง
ใช่
อยากให้วิชาลูกน้องไปทำมาหากิน
ใช่ ใช่
อันนี้ พูดไปแล้วเดี๋ยวครูบาโชคจะโอดโอ้โอ้อวดเพราะที่ผมรู้มาเนี่ย กิจการไม่ใช่น้อยๆนะธุรกิจของเขาเนี่ยของของครูบาครูบาโชค ถือว่าไม่ธรรมดาแหละก็คิดดูเลย นักนักค้นคว้าทองคำใช่ไหมฮะเขาเรียกอะไรนะ
ถ้าจริงๆถ้าหลักวิชาการเขาเรียกนักธรณีวิทยานักธรณีศาสตร์อะไรประมาณนี้
อ๋อ
แต่จริงๆไม่ได้เรียนนะก็มีประสบการณ์
สาประสบการณ์จะรู้เลยว่าตรงไหนมีทองคำ
ใช่
ใช่ไหมครับ
เพราะถ้าถ้าลงพื้นที่จริงก็รู้
อืมรู้ แล้วก็ไปมีกิจการที่ประเทศประเทศเมียนมาใช่ไหมครับ
ใช่
พูดได้ไหมอย่างเงี้ย
ก็ได้
อืมแล้วตอนนี้ให้ใครดูแลครับกิจการ
ก็ ก็มอบให้เขาไง ก็ไม่ค่อยได้ยุ่ง ก็มอบให้
ให้ให้เพื่อน
ก็ให้หุ้นส่วนเพราะมีหุ้นส่วน
อ๋อ
ก็ดูแลให้เขาดูแลไปก็ไม่ได้ยุ่ง บางทีเขาก็แบ่งมาให้ก็ถวายหลวงตาเขาทำเกี่ยวกับนี่แหละกับ วัดเราเนี่ยกับ หมู่คณะเนี่ย
ครับ
ก็ไม่เก็บไม่สะสมแล้ว สมัยเป็นโยมนี่ไม่มีตังค์นี่เครียด เครียด
อืม
แต่ถ้ามาบวชเป็นพระมีตังค์เครียดกลับกัน ต้องระบายออกให้หมด
อ๋อ ตอนเป็นโยมไม่มีตังค์เครียดแต่พอมาบวชเป็นพระมีตังค์แล้วเครียด
ใช่
ตรงข้ามมันเนาะ
ข้าง
นี่แหละ
พอออกแล้วโล่ง
เออ
แต่ไม่มีตังค์ตอนเป็นโยมนี่เครียดคิดจะยังไงจะทำอะไรยังไงจะได้มายังไง
เครียดเครียด ครับ
ปกติเป็นคนคิดคิดเยอะ
อืม
คิดคิดคิดก่อนแล้วก็นอน
ครับ
พอคิดจบแล้วก็นอนแต่วันไหนถ้า ถ้าคิดไม่จบนอนไม่หลับก็อาศัยเหล้า เหล้า
อืมอาศัยเหล้า
อืม
มีเหล้าเป็นเพื่อน
ใช่
ปลอบใจ
อืม
อืมแล้วก็มะเร็งตับ <laughs> ตามมา ผมนี่ถ้าเกิดไม่หยุดก็มะเร็งแหละตอนนี้ ไขมันพอกตับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก่อนที่ผมจะเจอหลวงตาเนี่ยผมไปเอ็กซเรย์เข้าโรงอุโมงค์ไปตรวจ กินยา พอดีมันคนเราเนาะจะไม่เป็นมะเร็ง มาเจอหลวงตาซะก่อนแล้วก็มันเป็นอะไรที่หลวงตาก็ไม่ได้สอนไม่ได้บอกนะมึงเลิกเดี๋ยวนี้นะมึงมาอยู่กูมึงเลิกเหล้านะแม่ผมก็เลิกโดยปริยาย โดย ไม่รู้สิ หลวงตาเอ็นดูผมเนาะ แล้วผมจะไปกินเหล้าให้หลวงตาเกลียดทำไมหลวงตานี่บอกเลยนะอะไรก็แล้วแต่หลวงตาไม่ชอบกินเหล้าแต่ก็ไม่ได้เกลียดคนกินเหล้านะ คือกูไม่ชอบกินเหล้าเท่านั้นเอง เพราะเมาแล้วมันเสียสติ
ใช่
<laughs> สติหรือว่าความคิดเนี่ยมันมัน มันสามารถ ทำให้คนอื่นเดือดร้อนได้ ถ้าไม่มีสติหรือไม่ตัวเองก็เดือดร้อนได้ ความคิดนี่แหละถ้าไม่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 เอาสติไปแนบอารมณ์หายใจเนี่ยหรือว่าไม่เอาเอ่อสติไปควบคุมอารมณ์เนี่ย ที่หลวงตาพูดเนาะ ฆ่าคนได้นะความคิด ฆ่าคนได้ฆ่าตัวเองได้กินยาตายได้ผูกคอตายได้ยิงตัวเองได้เพราะความคิดนี่แหละ เพราะฉะนั้นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ จึงเป็นที่มาของพระสิ้นคิด นี่แหละครับเพราะอะไรถึงสิ้นคิดก็นี่แหละเพราะไม่คิดไงคิดได้แต่อย่าคิดปรุงแต่ง คนอื่น อาจจะพูดว่า มันเลิกคิดไม่ได้ ใช่ไหมครับ แต่หลวงตาสินทรัพย์เลิกคิดได้ครูบาเชื่อไหม
เชื่อเชื่อสนิทใจเลย
<laughs> เชื่อสนิทใจนะ อันนี้นะครับครูบาโชคสมัยท่านเป็นฆราวาสก่อนมาบวชเนี่ยมีกิจการก็ก็หมอก็ถือว่า คนมีตังค์ระดับหนึ่งอ่ะอันนี้ผมไม่ได้มาอวยไม่ได้มาชมนะแต่ตอนนี้ท่าน ได้สละหมดแล้วนะครับได้สละ ไม่ว่าจะเป็นเหมืองเป็นอะไรก็แล้วแต่เราไม่ต้องพูดโอเวอร์อะไรมากมายแค่บอกเหมืองนี่ก็รู้แล้วแล้วท่านก็เป็นนัก นักวิจัยนักค้นหาทองคำอะไรเงี้ยอ่ะก็ว่ากันไป นะครับผมก็ตั้งใจจะมาทำคลิปครูบาโย่งก็กลับกลาย มาเป็นคลิป ครูบาโชค นะครับหลวงตาสินสังกะลีศรีนะครับก็ ขอ โอกาสกราบครูบาโชคนะครับ ที่ ได้ร่วมสัมภาษณ์กับผมครับ
อ่าเจริญพรสาธุ
ครับ ครับ
ละความโลภไปวางกิเลสก่อกรรมแล้วจึงกลายเป็นเปรตความต้องการของคนมีมากล้นยากแท้ยังถึงใช้ธรรมะเป็นอาณาเขต
แม่ หมดเวลาอีกแล้วครับบรรดาผู้มีเกียรตินี่คือเพจหลวงตาสินสังกะลีศรีเราจะนำเสนอไม่ว่าจะเป็นแม่ชีไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นสังกะลีในวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เราก็จะนำเสนอให้ท่านได้ชมกันครูบาโชคเป็นไงครับถึงแม้ว่าตอนเป็นฆราวาส ท่านจะมีกิจการ เหมืองทองหรือจะเหมืองอะไรก็แล้วแต่ สรุปแล้ว ธรรมะ ทำให้ สิ้นทุกข์สิ้นกูสิ้นกรรมได้ นี่แหละครับ หลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโมหรือว่าพระสิ้นคิด เป็นพระ ที่สร้างคนให้เป็นพระ หลวงตาไม่เคยสร้างวัตถุ ไม่เคยสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลวงตามีแต่ธรรมะ มีแต่สิ่งดีๆมอบให้กับศิษยานุศิษย์ ขอได้รับความขอบคุณญาติธรรมทุกท่านที่เข้ามาชมเพจหลวงตาสินสังกะลีศรี ติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้เพิ่มมาอีกคนและเป็นสิบเจ็ดคน ให้ถึงสิบแปดให้ได้นะครับ ขอกราบ ที่ปลายเล็บขบของท่านเลย กดติดตามเพจหลวงตาสินสังกะลีศรีด้วยครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อ้อขอบคุณบอลเชิญยิ้ม และบ๊อบบี้สบาสิทธิ์ที่ร้องเพลงถวายต่อ องค์หลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโมหรือว่าพระสิ้นคิดขอบคุณลูกบอลเชิญยิ้มมากๆสาธุครับ
อาณาเขตอย่ามัวเมาจนลืมสาเหตุทุกที่เราก่อกรรม
จะมาแช่ทำไมก็ไปสิ
จงหยุดยั้งที่ตัวเราเอง
ตามมาอีกถ่ายที่อื่นก็ได้เออเอ้ย พอแล้ว